สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวแหสานมือนะคะ ผืนนี้สีเขียวนะคะ เขียวเหนียวซับนะคะ เราก็มาดูแหนะคะ ผืนนี้จะเป็นแหเพลานะคะ แหมีเพลานะคะ เป็นแห16เสาค่ะ ตา6เซนยาว11ศอกนะคะ วันนี้ไม่ได้กางให้ดูนะคะ ม้วนอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าแหยาวนะคะ ยาว11ศอกเป็นแหเพลา11ศอกนี่รวมเพลานะคะ ติดลูกเบอร์13นะคะ เป็นแห16เสานะคะ แบบนี้สวยงามนะคะ ผืนนี้สีเขียวนะคะ วันนี้ก็จะมีมา1ผืนนะคะ เพิ่งสานเสร็จค่ะ เพราะว่า6เซนมันก็ใช้เวลานานเนาะเกือบเดือนนะคะ สานไปเรื่อยๆค่ะ เพราะลูกค้าเขายังไม่ได้รีบใช้ค่ะ อย่างนี้ถ้าลูกค้าคนไหนชอบถูกใจสามารถสั่งไว้ได้นะคะ ถ้าไม่รีบใช้นะคะ อย่างน้อยเราต้องบอกก่อนนะคะ ก็รออาจจะเป็นเดือนนะคะ ก่อนจะใช้งานนะคะ ก็สามารถสั่ง ทักแชทหรือโทรมาที่ 0832390428 นะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ 2,700 บาทค่ะ รวมส่งค่ะ